มาครบล่าง พิเศษ งวดวันที่1สิงหา67สูตรที่1สูตรเดิมนะครับ งวดที่แล้วมันเข้าอยู่นะ แต่อาจารย์ไปตัดกับ หลักหน่วยใช่ไหมหรือหลักสิบเนาะ ก็เลยพลาดไป วันนี้ลองไม่ตัดหลักดูนี่แล้วก็เดี๋ยวมาตัดลองตัดด้วยดับหลักสิบ ตัดสัก20ชุด มันจะเหลือสักกี่ชุดนะครับตัดด้วยเลขดับนะ แต่ว่าเลขดับมัน ดับ1ตัวมันก็ได้10ชุดถ้า2ตัวก็20มันจะเหลือให้ตัดครบหรือเปล่าลองดูครับเลขมาครบ ล่างนะครับ วันที่1สิงหา67สำหรับคนที่ไม่อยากคิดนะครับอยากจะ ไปดูห้อง VIP นะ มันเข้ามาทุกงวดแหละครับ บางทีตัวกลับบ้างตัวตรงบ้างเลขปักหลักเลขแต้มนี่เข้าครับ ลงทุนหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ โอกาสดีๆครับอาจารย์ก็แนะนำนะเผื่อบางคนมีทุนนะก็อยากจะหาช่องทาง ดีกว่าไปฝากแบงค์นะครับ มีโอกาสอย่างรวยด่วนแต้ม10หน่วยบนนี่ งวดนี้ก็ได้9แต้มนะงวด ที่แล้วก็ได้3แต้มนะครับ03ออก03วันนี้36งวดที่แล้วนะ งวดใหม่จะเป็นสูตรไหนครับตามดู อันนี้รวยต้องคิด หน่วยบนนี่อาจารย์จับ36รวยทันทีนี่ก็จับ36นะครับ วาสนารวย ก็36อาจารย์มีสูตรแล้วก็มีกันนี่วิ่งนะครับเฉพาะรายปีนะครับที่เห็นตัวเดียวนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นอยากดูก็สมัครรายปีนะครับ มันเป็นข้อมูลพิเศษ เลขลับเฉพาะ รวยที่สุด10บนนี่ฟันธง3ตัวเดียวเองนะครับ5 7 3ฟันธง3นี่10บนก็3นะครับเอารางวัลนะ นี่รวยด่วนงวดที่แล้ว งวดที่ก่อนนู้นนะ03นะครับมันเด่น3แต้ม9แต้ม ฟัน03งวดผ่านมาก็9แต้มครับงวดที่แล้วนี่เลขวิ่ง เนี่ยครับ9แต้มเมื่อก่อนนู้น3แต้ม นะครับลองดูนะครับ ลงทุนจ่ายค่าเทอม ค่าหน่วยกิจก็ไปนั่งในห้อง สำหรับคนที่ยังไม่พอครับก็สมัครรายเดือนได้ครับอาจารย์ก็ ให้โอกาสอยู่ครับ <coughs> มาดูครบกันครับ ย้อนหลังให้ดูก่อนนะสถิตินะอย่าง62นี่มาครบครับ เดี๋ยว มาครบ62นี่มาครบ วันที่2ก็ออก11นี่ก็มาครบ วันที่3ออก67นี่มาครบ วันที่4ออก91ครับมาครบ วันที่5ออก46นี่ก็มาครบ วันที่6ออก66มาครบวันที่7ออก44มาครบ ครับ คนที่ไม่มี ห้อง VIP ไม่ได้สมัครก็ดูตรงนี้ฟรีไปได้ครับ63มาครบงวดที่9 1 4มาครบเลขบนนี้ก็ลงแพ้แล้วนะ10หน่วยแล้วก็เลขมาครบสูตรที่1เดี๋ยวอาจารย์จะลงสูตรที่2ให้ครับ เพราะสูตรที่1อาจารย์ไม่ค่อยไว้ใจนะ วันที่10ครับออก91นะนี่มาครบล่าง วันที่11ออก85มาครบ12ออก89ก็มาครบ13ออก61ก็มาครบ14ออก09ก็มาครบ15ออก43 ก็มาครบนะครับ16ออก79ครบ17ออก78ก็มาครบ18ออก90นี่ก็มาครบ19ออก79นี่ก็มาครบนะ20ออก17นี่ก็มาครบนะครับ21ออก60มาครบ60 22ออก42ก็มาครบ23ออก31ก็ยังมาครบอยู่24ออก89มาครบ25เนี่ยครับ21นี่26 3 4 5 6 7 8 9ครับ3 4 5 6 7 8 9งวดที่แล้วนี่มาครบนะครับ ที่อาจารย์ลงไปให้ดู ครับงวดที่แล้วนี่ ที่มาครบนะครับ21ล่างนะ เนี่ยอาจารย์ไปตัด ด้วย หลัก10ล่างนะครับพลาดไป วันนี้เอาใหม่ครับ สูตรยังถูกอยู่แต่อาจารย์มาจับให้ผิดนะ วันนี้ลองตัดด้วย สูตรอื่นดูครับ ครับเดี๋ยวมาตัดด้วยสูตรอื่นดู3 4 5 6 7 8 9นี่ นะจะเดินต่อหรือไม่นี่ แต่อาจารย์คิดว่าน่าจะนะครับ 99.99 เนาะ เราก็ประมาณนี้ครับ ไม่กล้าร้อยเพราะว่าเราไม่ได้จับ ไม่ได้ไปบังคับ เราแค่ทำนาย ครับเดี๋ยวมาดู นะ นี่ทั้งหมดถ้าจับแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ครับ มองดูนะ3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 5 3 5 4 5 5 6 5 7 5 8 5 9 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูสิ ถ้าสมมุติเราจะมาตัดด้วย ที่พูดหลัก10ไปแล้วนะครับดับหลัก10นะ จะลองตัด ดูนะครับ มันจะเอาออกไปได้สักกี่ชุด นะขำๆนะ ถ้าใครคิดว่า มันดับไม่อยู่ก็ ไม่ต้องดับนะครับเอาตัวเด่น ของคุณนะครับ ดับ10ล่างนี่ที่ลงไปนะดับ8ดับ6นะ ดับ10ล่างดับ8ดับ6ถ้า ดับ6นะนี่ก็ตัดไปนะ ตัดไป ตัดไป ดับ10นะครับ ตัดไป โอ้ตัดได้หลาย8อีกอ่ะ ก็ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย2 4 6 7คู่นะ และนี่8อีกนะ ลองดูครับลองดู ตัด8หลัก10ถ้าดับหลัก10จริงนะ ถ้าไม่จริงก็ตัวใครตัวมันอีกแล้ว นี่ครับ8ดับ10จะอุดับตัดได้เยอะอยู่นะ ตัด8นั่นแน่ ตัดได้เยอะอยู่นะ เอาละตัดไปกี่ชุดล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้ตัดไปได้14แต่ถ้าเอาหน่วยมาดึงล่ะ ถ้าเอาหน่วย หลักหน่วยที่อาจารย์ลงไปก็ว่าสูตรเดียวนะ หน่วยล่างเหลือ6 7 8 9 2นะ หน่วยล่างอ่ะ6 7 8 9 2นะ ถ้าตัดด้วย หน่วยล่าง6 7 8 9 2เหรอ1 2 3 4เด่นนะครับ6 7 8 9 6 7 8 9โอ้ยหิวข้าว6 7 8 9 2 นะ6 7 8 9 2นะ นี่ได้เยอะไหมโอ้ยมองไม่เห็น9 6 7 8 9 6 7 8ได้ ก็จะเหลือทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ชุดนะ20ชุด ที่เหลือนี่ ถ้าใครชอบก็เอาไปได้นะครับ ตอนนี้เราตั้งอยู่ได้20ชุดนะ20ชุด แล้วจะมาตัด กันต่อไหม โอเคนะครับ นี่ถ้าตัดด้วยหลักหน่วยนะ หลักหน่วย6 7 8 9 2นะของอาจารย์เองนะครับ เอาละลองดูกันสิ6 7 8 9 2ก็จะเหลือนี่แหละครับ วงกลมสีเขียวนะถ้าเด่นนี่นะ หรือก็จะตัดด้วยหลักสิบอีกดึงหลักสิบ หรือแต้มอีกนะเห็นไหม20ชุดยัง ไม่เยอะเลยนะ จาก49นะ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ เอาละเอาละ นี่ชุดเต็มของมันนะ นี่ชุดเต็มของมัน แต่ถ้าจับคู่กลับไปกลับมาก็จะได้49ถ้าตัดเลขดับมันก็เอาออกไปตั้ง10กว่าชุด แต่ถ้าเอาหลักหน่วยมาดึง ก็เหลือ20ชุดนะครับ ถ้าใครไม่อยากคิดต่อแล้วก็ เชิญครับนี่ ก็ไปดูใน VIP มีบนเด็ดๆนะ รายนี้นะครับ เศรษฐีพันล้านรายปี แต่ถ้าใคร รายเดือนก็สมัครใต้คลิปวิดีโอ ที่ YouTube นะครับสมัครกับ YouTube แล้วก็ถ้าไม่ผ่านยังไงก็แอดไลน์ถามได้ครับ โอเคขอให้โชคดีครับ นี่คือ ล่างนะพิเศษ นะทำไปทำมามันจะ นี่มาครบจุดย่อนะครับ นี่ อันนี้สำหรับดูในคลิปสั้นนะ คลิปสั้น เดี๋ยวแบบนี้โอเคสวัสดีครับ